iPhone 17 Pro Max จากสี Cosmic Orange เปลี่ยนเป็นสีชมพู Rose Gold ได้อย่างไร หมวดหมู่ Apple Feature iPhone New Social Uncategorized วันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า นับเป็นเรื่องที่ทำให้แฟน ๆ ที่เพิ่งซื้อ iPhone รุ่นใหม่ตื่นเต้นอีกครั้งเมื่อพบว่าสีใหม่อย่าง Cosmic Orange ที่เปิดตัวกับ iPhone 17 Pro Max กลับค่อยๆ เปลี่ยนเป็นสีชมพูได้ โดยผู้ใช้ iPhone 17 Pro Max ในสี Cosmic Orange ที่ใช้บัญชี Family Ties บนแพลตฟอร์ม X ได้โพสต์ภาพให้เห็นการเปลี่ยนแปลงของสีจากส้ม Cosmic เป็นสีชมพู โดยแม้ว่าราคาจะเริ่มต้นที่ประมาณ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาท แต่ก็ไม่ได้การันตีว่าสีนี้จะคงที่ตลอดไป ผู้ใช้งานหลายคนที่พบปัญหานี้ก็เริ่มเห็นว่ากรอบเครื่องและพื้นผิวด้านหลังของตัวเครื่องที่ใช้งานไปสักพักเริ่มเปลี่ยนจากสีส้มสดใสเป็นสีชมพูอ่อนโทน Rose Gold แทน การเปลี่ยนแปลงนี้เริ่มได้รับการแจ้งจากผู้ใช้ในญี่ปุ่นที่สังเกตเห็นว่าแม้ว่าบริเวณวง MagSafe ยังสีส้มเหมือนเดิม แต่กรอบอลูมิเนียมและพื้นผิวด้านหลังรอบๆตัวเครื่องกลับเริ่มจางลงไปอย่างเห็นได้ชัด คาดว่าเหตุการณ์นี้อาจเกิดจากข้อบกพร่องในกระบวนการ anodization หรือการชุบเคลือบอลูมิเนียมเพื่อป้องกันการออกซิเดชันหากกระบวนการนี้มีข้อผิดพลาดจะทำให้ชั้นเคลือบป้องกันเกิดความเสียหายและทำให้อลูมิเนียมสัมผัสกับอากาศและความชื้น ซึ่งเป็นปัจจัยที่อาจทำให้เกิดการออกซิเดชันจนทำให้สีของเครื่องจางลง การเปลี่ยนแปลงสีที่พบมีระดับความชัดเจนแตกต่างกัน โดยบางเครื่องมีการเปลี่ยนแปลงแค่รอบโมดูลกล้องเล็กน้อย ในขณะที่บางเครื่องกลับเห็นการเปลี่ยนสีได้ชัดเจนทั้งกรอบตัวเครื่อง ซึ่งจนถึงขณะนี้ยังไม่มีผู้ใช้งานที่ได้รับการเปลี่ยนเครื่องหรือซ่อมแซมจากทาง Apple แต่อย่างใด วงในบอกว่า Apple ทราบถึงปัญหานี้แล้ว และกำลังตรวจสอบอยู่เนื่องจากมันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในบางล็อตการผลิต จึงอาจจะมีการเสนอโปรแกรมเปลี่ยนเครื่องหรือขยายการรับประกันในอนาคต สำหรับผู้ที่พบปัญหานี้ควรสังเกตการเปลี่ยนแปลงของสีและหลีกเลี่ยงการใช้ผ้าเช็ดแอลกอฮอล์หรือผ้าขัดที่อาจทำให้ชั้นเคลือบป้องกันเสียหายเพิ่มเติมควรถ่ายภาพบริเวณที่เกิดการเปลี่ยนแปลงสีและติดต่อ Apple Support หรือไปที่ Apple Store เพื่อประเมินสภาพเครื่อง แต่เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องแรกที่ Apple ต้องเผชิญกับปัญหาคุณภาพของ iPhone 17 Pro Max ก่อนหน้านี้ก็เคยมีการรายงานเรื่องกระจกหลังรอบโมดูลกล้องที่ขีดข่วนง่ายจนกลายเป็นประเด็นที่เรียกว่า Scratchgate นอกจากนี้ยังมีปัญหาซอฟต์แวร์บางประการที่ทำให้แอปขัดข้องหลังการอัปเดต iOS 26 รวมถึงการทำงานของ Face ไอ ดี ที่ไม่คงที่แต่ก็มีการเตรียมเปิดตัวอัปเดต ยี่สิบหกจุดศูนย์สอง หรือ ยี่สิบหกจุดหนึ่ง ในช่วงปลายเดือนนี้เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว ที่มา เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช วีเอ็นเน็ต ดอท วี เอ็น สแลช เอ็น สแลช ไอโฟน ขีด หนึ่งเจ็ด ขีด Pro ขีด Max ขีด S ขีด Cosmic ขีด Orange ขีด fading ขีด to ขีด pink ขีด alarms ขีด users ขีด สองสี่ห้าสามเจ็ดแปดเจ็ด ดอท เอช ที เอ็ม เอล แม็กไทย ดอท คอม เป็นเว็บไซต์สำหรับชาว Mac ทั้งหลายทั้งสาวกและไม่สาวกที่รวมข่าวสารบทความบทวิเคราะห์เกี่ยวกับ Apple Mac iPhone iPad และ iPad โดยทีมงานที่มีความรักใน Apple เป็นชีวิตจิตใจเราเป็นเว็บน้องใหม่แต่คนเขียนเป็นหน้าเก่า ฮา หวังว่าจะได้รับการสนับสนุนจากทุกคนครับ